อันนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็คือจะเป็นกล่องสุ่ม Diamond A นั่นเองนะครับจะมีเพชรตั้งแต่นี่เลยห้าสิบเพชรเจ็ดสิบห้าเพชรหนึ่งร้อยเพชรห้าร้อยเพชร หนึ่งพัน เพชรจนถึง หนึ่งหมื่น เพชรกันเลยนะคุณผู้ชมครับย้ำว่าไม่มีเกลือเลยนี่ โอเคครับผมคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอเวอร์โซน กันอีกแล้วนะครับและในคลิปวิดีโอนี้นะคุณผู้ชมครับก็ตามปกคลิปเลยก็คือจะมาเปิดเป็นกล่องสุ่มเพชรนะครับคุณผู้ชมครับย้ำว่าเป็นกล่องสุ่มเพชรก็คือไม่มีเกลือเลยนะครับย้ำว่าไม่มีเกลือแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับมีแต่เพชรล้วนๆเลยนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยมันมีจริงหรือเปล่าพูดเล่นหรือเปล่าโม้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับก็คือจะมีตั้งแต่ห้าสิบเพชรไปจนถึง หนึ่งหมื่น เพชรเลยนะคุณผู้ชมโอ้โหของจริงนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมมาใหม่นะครับเฮ้ย skin มีดถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับเฮ้ยกล่องคูเรไนนั่นเองนะคุณผู้ชมอ่านว่าอะไรคูเรไนใช่ไหม <laughs> มีดไฟเว้ยมาแล้วคุณผู้ชมนี่มากี่วันเอ่ยมาตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบแปดเลยนะคุณผู้ชมครับนี่ แล้วก็สลับชุดก็มาเหมือนกันนะครับชุดผู้ชายนี่ อ่าเพลิงทมิฬนั่นเองอ่ะแล้วก็ซื้อไปเลยละกันนะคุณผู้ชมซื้อไปหน่อยละกันนะห้าสิบอ่ะไปปั๊บปั๊บโอ้โหได้โทเค็นเลย <laughs> เอ้ยมันแลกตรงไหนวะโทเค็นคุณผู้ชมอ๋อน่าจะแบบอยู่ในหน้ากิจกรรมใช่ไหมมันจะต้องแลกอ๋อแลกตรงนี้ได้เลยอ่าใช้แปดสิบใช่ไหมผมมีห้าสิบแล้วโอเค อีกสิบกล่องนะครับปุ๊บลดราคาไม่มีจัดไปเลยอ่าสามครั้งก็หมดไปเท่าไหร่แล้วผมเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรนะครับน่าจะได้แล้วแหละเฮ้ยยังไม่ได้คุณผู้ชมเฮ้ยยังขาดอีกเยอะเลยนะเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหปาไปเท่าไหร่แล้วนะน่าจะได้แล้วแหละโอเคขาดอีกประมาณหกเจ็ดกล่องนะคุณผู้ชมสี่ห้าหกเจ็ดโอเคปั๊บปั๊บโอเค ได้แล้วแหละแปดสิบห้าโอเคพอดีเลยนะครับปุ๊บ เรียบร้อยนะครับนี่ผมหมดไปไม่ถึงพันมั้งประมาณเออประมาณนั้นเลยคุณผู้ชมพันกว่าเพชรนั่นแหละก็จะได้มาเป็น Nether World True Blade ใช่ไหมคุณผู้ชมอ่านว่ายังไง <laughs> เออจะเป็นมีดที่แบบสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับมีดหัวตัดเลยตัวนี้คุณผู้ชมไหนหน้า ไหนหน้านี่เลยขอเล็กเอ้ยเป็นอาวุธนะคุณผู้ชมครับใครยังไม่สุ่มลองมาอวดกันได้นะครับใครสุ่มแล้วอ่ะเออใครสุ่มแล้วยังมาอวดกันหน่อยว่าหมดไปกี่เพชรนะครับนี่ ยังหล่อเลยนะครับถือหน้าล็อบบี้คือแบบเท่จัดเลยโอ้โห เอ้ยอย่างเท่เลยคุณผู้ชมไปสุ่มกันได้แล้วนะครับในหน้าร้านค้าเลยนี่แล้วก็ไททันจู่โจมตอนนี้มาแล้วนะคุณผู้ชมก็ตอนนี้ก็คือยังขาดไททันเกราะนะครับยังไม่มาส่วนเซิร์ฟนอกเนี่ยเริ่มแบบเห็นแล้วนะครับว่ากิจกรรมจะมาในรูปแบบไหนก็เห็นแบบมีกิจกรรมเริ่มต้นเก้าเพชรนะคุณผู้ชมครับแต่เซิร์ฟไทยไม่รู้จะมาตอนไหนนะครับของเขาเนี่ยจะมาในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าใครอยากดูผมสุ่มก็ สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแบบลองสุ่มดูนะครับว่าจะหมดเท่าไหร่นะเออก็โอเคคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเป็นกล่องสุ่ม diamond กันเลยดีกว่านะครับก็คือจะเป็นกล่องสุ่มเพชรที่แบบมีแต่เพชรล้วนๆเลยนะจะว่าไม่มีพวกตัวสุ่ม diamond royale ไม่มีพวกไอเทมเสริมเป็นเสบียงอะไรเนี่ยไม่มีเกลือเลยนะครับก็จะมีตั้งแต่ห้าสิบเพชรจนถึง หมื่น เพชรไปเลยนะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็ไปเจอกันในเซิร์ฟต่างประเทศกันเลยแล้วกันนะครับไปกันเลยเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ย้ายไปที่เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเออเดี๋ยวจะพาไปดูเป็นกิจกรรมของชุดปีกนกด้วยเว้ยคุณผู้ชมก็คืออ่าปกติเนี่ยมันจะมีแค่อ่ากางเกงใช่ไหมล่ะตอนนี้เนี่ยมันมีแบบชุดเลยนะครับดูดิโอ้โหพื้นหลังมันแบบแนวแบบเกมโอ้โหเหมือน จี ที เอ เลยนะแนว จี ที เอ เลยนะเนี่ยคุณผู้ชมดูดิคือเท่มากอ่ะหล่อจัดเลยนะครับชุดนี้เนี่ยดูดิของผู้หญิงก็แบบเท่จัดเลยนะครับเออจะเป็นแบบมีวอลเปเปอร์ได้รู้สึกไหนน่าจะเป็นภาพเต็มอ่ะที่มันมีกิจกรรมบางอ่ะคุณผู้ชมนี่ชุดเต็มนี่เห็นไหมคุณผู้ชมโอ้โหเท่มากๆเลยนะครับอ่านี่ก็คือจะเป็นชุดที่แบบเข้ามาแล้วเนาะในเซิร์ฟนี้ก็คือจะไม่มีกางเกงเนาะอันนี้เนี่ยสุ่มได้ตั้งแต่เก้า diamond เป็นต้นไปเลยนะครับคุณผู้ชมเท่าไหร่นะคุณผู้ชมกิจกรรมเป็นยังไงผมก็ลืมดูเว้ยแต่มันเขียนเก้า diamond นะ <laughs> นี่นี่นี่เออจะมีเก้า diamond แล้วก็สามสิบเก้าเพชรนั่นเองนะคุณผู้ชมก็อ่าเป็นการนำโทเค็นปีกนกเนี่ยตัวนี้เนี่ยเอามาแลกเป็นชุดนั่นเองนะคุณผู้ชมถามว่าออกยากไหมผมคิดว่าน่าจะออกยากเลยนะตัวนี้เนี่ยก็ไม่สุ่มนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูเป็นกล่องสุ่มเพชรที่ผมว่ากันเลยดีกว่านะครับเฮ้ยคุณผู้ชมจะหาว่าผมโม้อีกเฮ้ยมึงโม้แล้วแหละไม่มีจริงหรอกอ่านี่เลยนะครับคุณผู้ชมก็คือจะเป็นกล่องสุ่ม diamond A นั่นเองนะครับจะมีเพชรตั้งแต่นี่เลยห้าสิบเพชรเจ็ดสิบห้าเพชรหนึ่งร้อยเพชรห้าร้อยเพชร หนึ่งพัน เพชรจนถึง หนึ่งหมื่น เพชรกันเลยนะคุณผู้ชมครับย้ำว่าไม่มีเกลือเลยนี่ไม่มีเกลือเลยนะครับโอ้โหคือแบบเปิดทีไรก็เจอแต่เพชรล้วนๆนะครับเออถ้าแบบมีอันอื่นออกมานี่แบบตีปากเลยนะคุณผู้ชมมันไม่ได้นะคุณผู้ชมมันไม่มันไม่มีอันอื่นเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีแต่เพชรนั่นเองนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันดูนะครับผมก็มีทั้งหมดเจ็ดกล่องนั่นเองนะครับโอ้โหเซิร์ฟนี้รู้สึกว่าผมมีแบบกล่องสุ่มโคตรเยอะนะครับโอ้โหเยอะมากเก็บมาจากไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับเอาแบบเอากล่องสุ่มทิ้งก่อนนะครับเอาแบบพวกตัวนี้ทิ้งแป๊บโอเคก็พอเป็นพิธีพอนะครับ <laughs> เพื่อแบบตัดเกลือออกนะครับเออจริงๆมันก็ไม่มีเกลือแหละแต่ว่าต่ำสุดก็คือห้าสิบ diamond โชคดีสุดก็คือ หมื่น diamond เท่านั้นเองนะคุณผู้ชมไม่มีอะไรมากสำหรับกล่องสุ่มนี้นะครับงั้นเอาเป็นว่าเรามาเริ่มสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่กล่องสุ่ม diamond นะครับ หมื่น diamond มีจริงหรือเปล่าออกยากหรือเปล่าเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับหนึ่งกล่องแรกไปเลยปึ๊บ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 ทำแบบเจ็ดกล่องดีไหมกล่องดีไหมเอาแค่หนึ่งกล่องไปก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บลดไปทีละกล่อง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 ปึ๊บโอเคหนึ่งกล่องครับปั๊บอุ้ยมาถึงได้ห้าสิบเพชรเลย <laughs> อ๋อคือแบบมันเปิดเลยนะผมตกใจหมดนึกว่าแบบเออได้อะไรคุณผู้ชมดูดิได้ห้าสิบเพชรเลยคุณผู้ชมเอ้ยมาถึงก็ได้ห้าสิบเพชรแล้วนะคุณผู้ชมผมขอแบบเจ็ดสิบห้าเพชรได้ปะปั๊บอุ้ยได้ห้าสิบเพชรอีกรัวๆเลยนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยหนึ่งหมื่นเพชรต้องมาแล้วแหละหนึ่งหมื่นเพชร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 ปุ๊บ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 เอาเกลือออกก่อนนะครับปั๊บแล้วก็เปิดไปที่หนึ่งหมื่นเพชรเอ้ยเปิดไปที่กล่องเพชรต่อไปเลยนะครับหนึ่งหมื่นต้องมาหนึ่งหมื่นต้องมาหนึ่งหมื่นต้องมา ปั๊บ อุ้ยเจ็ดสิบห้าเริ่มมาเร็วเริ่มมาเร็วคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวมันจะไต่ขึ้นเรื่อยๆเว้ยโอเค เราเปิดกล่องสุ่มอโลออกไปทิ้งไปก่อนนะครับเหลืออีกสี่กล่องเว้ยคุณผู้ชมครับหนึ่งหมื่นเพชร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 ปุ๊บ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  ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โหสิบเพชรมาอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าถือว่าผมยังได้เพชรอยู่นะครับยังแบบเออไม่เกลือนะเว้ยไม่เกลือเพราะมันไม่มีเกลือแล้วถ้าก็ถือว่าเกลือไหมล่ะห้าสิบเพชรก็ถือว่ามันก็เกลือถ้าพูดถึงความเป็นจริงมันก็เกลือเพราะว่ากล่องมันไม่มีอะไรเลยมันมีห้าสิบเพชรนะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราจะเปิดให้หมดไปเลยดีกว่านะครับปั๊บสามกล่อง ปึ๊บอุ้ยได้สิบเพชรอีกแล้วห้าสิบเพชรอีกแล้วอีกสองกล่องนะครับสองกล่องไปเลยไหมสองกล่องไปเลยไหม ปุ๊บ อุ้ยได้หนึ่งร้อยเพชรนั่นเองเนี่ยคุณผู้ชมครับเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม <laughs> คือได้แต่เพชรล้วนๆเลยนะครับก็คือจะเป็นกล่องสุ่มเพชรนั่นเองนะคุณผู้ชมเออผมเปิดไปหมดเลยนะว่าจะเก็บไว้แบบโอ้โหจะเก็บไว้แบบ อ่าดองไว้สักหน่อยนะครับคุณผู้ชมเผื่ออนาคตเป็นของแร่นะครับถามว่าผมได้มายังไงนั่นหรอคุณผู้ชมเดี๋ยวผมไปดูดีกว่าว่ากิจกรรมมันมายังไงผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแหละน่าจะแบบเป็นกิจกรรมอะไรสักอย่างนี่แหละคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันหายไปแล้วอ่ะ เออผมได้มายังไงผมก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟอะไรเนี่ยหายไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่าผมได้ไปกี่เพชรตอนแรกก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ใช่ป่ะตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย เพชรก็ได้มาประมาณ สี่ร้อย เพชรไปเลยนะครับคุณผู้ชมผมว่าผมเสียไหมมันก็ไม่นะคุณผู้ชมเออผมก็ได้เพชรมาเลยเนาะ มันไม่มีเกลือด้วยซ้ำนะครับก็กล่องสุ่มนี้ก็ได้มายังไงก็นั่นแหละกิจกรรมมันหายไปแล้วว่ะคุณผู้ชมมันอยู่ไหนอะ น่าจะเป็นกิจกรรมเติมเพชรอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นกิจกรรมยังไงก็อ่ามันเป็นเซิร์ฟนอกนะคุณผู้ชมเซิร์ฟไทยไม่รู้จะมาหรือเปล่าน่าจะไม่มาแหละเพราะว่ามันจะมีได้ไงนะคุณผู้ชมสำหรับกล่องสุ่มเพชรล้วนนะคุณผู้ชมเออผมจำได้น่าจะได้มาจากเป็นกิจกรรมเติมเพชรนั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบเสี่ยงนะคุณผู้ชมจะเป็นการเติมโบนัสแบบเสี่ยงนั่นเองนะครับปกติก็คือจะมีการเติมสะสมใช่ไหมอันนี้ก็คือจะเป็นเติมแล้วก็ได้รับเป็นกล่องสุ่มนั่นเองนะครับเออจะเป็นประมาณนั้นนะถ้าจำไม่ผิดนะคุณผู้ชมครับเออก็สามารถมาสุ่มมาเล่นกันได้นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะคุณผู้ชมครับเซิร์ฟไทยก็ไม่น่าจะเข้าแน่นอนเลยนะครับเพราะมาสุ่มให้เล่นนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับเป็นไงบ้างคุณผู้ชมก็ชอบหรือเปล่าสำหรับการสุ่มกล่องสุ่มเพชรเมื่อกี้นะครับ สรุปว่าเหมือนผมก็ได้เพชรมาฟรีๆอ่ะคุณผู้ชมคิดดูดิคือได้เพชรฟรีเว้ยจะเครียดอะไรมากคุณผู้ชม ถามว่าหนึ่งหมื่นเพชรออกยากไหมคือแบบยากโคตรๆอ่ะไม่มีวันออกด้วยมั้งคุณผู้ชมอ่าอาจจะมีแบบหนึ่งในล้านมั้งคุณผู้ชมหนึ่งหมื่นเพชรอ่ะ น่าจะปล่อยยากแหละคุณผู้ชมออกยากมากๆนะครับก็ถามว่าผมก็ได้มาอ่าสี่ร้อยเพชรก็ถือว่าดีแล้วนะครับก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับคุณผู้ชมครับโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับนี่สำหรับชุดปีกนกนี่ก็รอกันเลยนะครับเดี๋ยวเซิร์ฟไทยก็จะเข้ามาอีกไม่นานแน่นอนเลยนะครับนี่เท่มากๆเลยนะครับโอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ